ครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในตอนที่ 8 เลยนะครับ ตอนที่ 8 เนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องของข้อควรระวังนะครับ ในการใช้ยาของผู้สูงอายุที่ควรทราบนะครับ ข้อควรระวังนะครับในการใช้ยาของผู้สูงอายุนะครับ เนื่องจากว่าผู้สูงอายุเนี่ย หลายๆท่านเนี่ยก็ อย่างที่ทราบกันนะครับ เนื่องจากว่าร่างกายเราเนี่ยมีการใช้ในเรื่องของอวัยวะมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็อาจจะมีการเสื่อมไปของอวัยวะได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของตับและไตนะครับ ที่จะต้องมีหน้าที่ในการ สลายตัวยาหรือว่าทำหน้าที่ในการสลายสารพิษต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องควรที่จะระมัดระวังอย่างมากนะครับ ในการรับประทาน สิ่งที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ โดยเฉพาะยานั่นเองนะครับ ยาที่มีปฏิกิริยาต่อกันนะครับ หรือว่ายาที่เกิดปฏิกิริยาระหว่างการใช้ยานะครับ หรือว่า interaction กันเนี่ยก็คือยาตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็สามารถให้ร่วมกันได้นะครับ แต่ว่าเราควรที่จะเพิ่มระยะเวลาในการให้เนี่ยห่างกันออกไปนั่นเองนะครับ โดยการเกิดปฏิกิริยาระหว่างการใช้ยานะครับ ก็อาจจะเกิดจากการ ลดการดูดซึมนะครับของยาอีกตัวหนึ่ง ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ก็เป็นยกตัวอย่างเช่นยาเสริมธาตุเหล็กนะครับ มันมีธาตุเหล็กอยู่นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าไปเจอกับพวกนมนะครับ มันจะทำให้ไปลดการดูดซึมนะครับ ประสิทธิภาพในการดูดซึมของธาตุเหล็กเนี่ยก็จะลดลงนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับยาที่มี drug interaction กันนะครับ มันบางตัวเนี่ย อาจจะไม่ได้เห็นผลโดยตรงนะครับ แต่ว่ามันจะมีผลในเรื่องของการไปสลายตัวยานะครับหรือว่าเราเรียก metabolize ยานะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับเซลล์ในร่างกายนั่นเองนะครับ ถ้าหากกินยา 2 ตัวนี้นานๆนะครับ บางตัวจะไปลดการสลายตัวยาในตับในหรือในไตนะครับทำให้ยาบางตัวเนี่ยมี ทำให้ยาบางตัวเนี่ยมีค่า ตัวยาสูงขึ้นในกระแสเลือดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าหากว่าเราลืมหยิบยานะครับ การหยิบยาผิดหรือว่าลืมรับประทานยานะครับ การหลงลืมยาเนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าเราลืมเนี่ยทำยังไงใช่ไหมครับ ก็เราควรที่จะรับประทานยาทันทีที่นึกได้นะครับ แต่ถ้าหากว่า ใกล้กับมื้อถัดไปเนี่ยก็ควร ที่จะข้ามมื้อแรกไปนะครับ แล้วก็ รับประทานในมื้อถัดไปแทนนะครับ ห้ามรับประทานยานะครับที่เป็น 2 เม็ดนะครับ หรือ 2 เท่านะครับ ถ้าหากว่ามีการลืมนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับของยาที่ ต้องระมัดระวังนะครับยาที่ห้ามรับประทานร่วมกับพวกนมแล้วก็ยาลดกรดเนี่ย ก็มีพวกที่เป็นนอร์ฟล็อกซาซินไอตาโคนาโซลนะครับยาลดกรดพวกโอมิพราโซลนะครับแล้วก็ยาเสริมธาตุเหล็กนะครับที่พูดไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันมี อย่างยาโอมิพราโซลเนี่ยจะมีเม็ดแคปซูลเล็กๆนะครับถ้าเป็นเม็ดแคปซูลข้างในจะมีเม็ดกลมๆเล็กๆอยู่นะครับซึ่งเม็ดกลมๆเล็กๆข้างในเนี่ยมันเขาออกแบบมาเพื่อที่ว่าจะไปออกฤทธิ์ที่ลำไส้นะครับโดยมีการปลดปล่อยยาในสภาวะที่เป็นด่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเราประทานนมหรือว่ายาลดกรดเข้าไปนะครับมันก็จะไปมีผลทำให้ยาปลดปล่อยออกมาทันทีนะครับทำให้การออกแบบที่เขาออกแบบมาเนี่ย ปลดปล่อยไม่ตรงจุดนะครับ ถ้าหากว่าเรารับประทานร่วมกับพวกนมกับยาลดกรดเนี่ยจะทำให้ลดการดูดซึมของตัวยานะครับแล้วเราจะทำยังไงใช่ไหมครับเราก็ควรที่จะรับประทาน ก่อนที่จะรับประทานพวกนมหรือว่ายาลดกรดเนี่ยอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงหรือ30นาทีนะครับแต่ถ้าหากเราลืมนะครับลืมแล้วเนี่ย เราก็รับประทานหลังจากที่รับประทานนมหรือยาลดกรดอย่างน้อย2ชั่วโมงเพื่อที่ว่าตัวยากับพวกนมแล้วก็ยาลดกรดเนี่ยจะได้ไม่เจอกันนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในยาที่ควรรับประทานหลังอาหารทันทีนะครับยาพวกนี้ก็คือยาที่จำง่ายๆเลยคือยากลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มแก้ปวดต่างๆนะครับหรือว่าแก้ปวดแก้อักเสบกลุ่มที่เป็น NSAID นั่นเองนะครับถ้า NSAID เนี่ยจะมีพวกไอบูโปรเฟนไดโคลฟีแนกนะครับพอนสแตนยาแก้ปวดประจำเดือนเนาะพอนสแตน ยาพวกนี้เนี่ยก็มีผลต่อกระเพาะอาหารนะครับ โดยที่มันมีผลการในเรื่องของ ทำให้เกิดการระคายเคืองทางกระเพาะอาหารและที่สำคัญเนี่ยกลไกการออกฤทธิ์ของยาเนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของทำให้ เยื่อบุที่ผนัง ของกระเพาะอาหารเนี่ยบางลงนะครับเขาเรียกว่าเมือกทำให้เมือกเนี่ยมีการสร้างที่ลดลงนั่นเองนะครับทำให้เสี่ยงต่อการเกิดเป็นโรคกระเพาะอาหารที่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วจะรักษายังไงคือรับประทานอาหารหลังอาหารทันทีนะครับและที่สำคัญก็คือควรดื่มน้ำตามมากๆคำว่าดื่มน้ำตามมากๆในที่นี้ก็คือควรที่รับประทานน้ำตลอดทั้งวันนั่นเองนะครับไม่ใช่รับประทานน้ำตามมากๆช่วงใดใดเวลาหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าหากเรามีเป็นโรคกระเพาะอยู่นะครับเราก็ควรที่จะเปลี่ยนกลุ่มยานะครับไปนะครับอาจจะเป็นยาพาราเซตามอลแทนนะครับ ยาที่จะต้องรับประทานต่อเนื่องจนหมดนะครับ ยาในกลุ่มนี้ส่วนมากจะเน้นในเรื่องของยาที่เป็นยาปฏิชีวนะนะครับพวกยาฆ่าเชื้อต่างๆนะครับแล้วก็ยาที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับหรือว่าโรคที่จะต้องมีการคอยติดตามผลการรักษาอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็ควรที่จะรับประทานต่อเนื่องนะครับจนหมดนะครับ ไม่ควรที่จะหยุดระหว่างกินบ้างหยุดบ้างนะครับเพราะว่าจะทำให้ประสิทธิภาพของการรักษาเนี่ยไม่ดีและที่สำคัญนะครับถ้าหากว่าเป็นยาฆ่าเชื้อเนี่ยเราก็จะป้องกันในเรื่องของการดื้อยาด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ หลายๆคนอาจจะพบเจอกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนนะครับในเรื่องของการแพ้ยานั่นเองนะครับการแพ้ยาเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราแพ้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับถ้าหากเพื่อนๆมีอาการแพ้เราสังเกตง่ายๆจากในเรื่องของลมพิษนะครับผื่นคันหน้าบวมตาบวมแน่นหน้าอกได้นะครับ ในบางคนที่มีอาการรุนแรงเนี่ยก็จะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือหากถึงขั้นที่ว่าแน่นหน้าอกแล้วเนี่ยเราควรที่จะรีบมาพบแพทย์นะครับเพื่อที่ว่าจะรักษาโดยทันทีนะครับถ้าหากปล่อยไว้นานเนี่ยอาการอาจจะหนักขึ้นนะครับแล้วก็อาจถึงเสียชีวิตได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือเราจะต้องนำตัวยาสำคัญนะครับจำให้ได้ว่าเป็นชื่อยาอะไรนะครับมาเพื่อว่าเราจะได้มาเป็นประวัติในการรักษาแล้วก็ออกบัตรแพ้ยาไปนะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะครับที่มาที่โรงพยาบาลแล้วก็จะบอกว่าแพ้ไปเมื่อ หลายปีที่แล้วนะครับอาจจะเป็นตอนเด็กก็ตามนะครับมีอาการผื่นลมพิษแต่ว่าจำไม่ได้ว่าตัวยานั้นเป็นตัวยาอะไรนะครับ อาจจะ <coughs> มาแล้วก็บอกว่าแพ้ เม็ดสี ฟ้าขาวนะครับแต่ว่าฟ้าขาวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของแคปซูลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแคปซูลในบางช่วงเวลาหรือว่าในบางยี่ห้ออาจจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นควรที่จะจำในเรื่องของตัวยาสำคัญนะครับมากกว่าที่จะจำในเรื่องของลักษณะคร่าวๆนะครับ ผลข้างเคียงของยาบางชนิดเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นยาความดันนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของการทำให้มีอาการไอมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับยาในบางกลุ่มอาจจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้บ้างนะครับ ในเรื่องของผลข้างเคียงนะครับในเรื่องของการที่ทำให้เกิดอาการไอเนี่ยอันนี้เนี่ยสามารถปรึกษาคุณหมอนะครับในการเปลี่ยนยาในรักษาถ้าหากเป็นยาความดันเนี่ยจะมีบางตัวที่ทำให้เกิดการไอได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นสามารถปรึกษาคุณหมอแล้วก็เปลี่ยนยาในกลุ่มที่ไม่เกิดอาการไอได้นะครับ ส่วนถ้าหากว่าเกิดในเรื่องของการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยก็สามารถขั้นตอนแรกก็คือการรับประทานหลังอาหารทันทีนะครับเพื่อว่าลดในเรื่องของผลข้างเคียงนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ต่อมาเราจะลงลึกในเรื่องของการแพ้ยาและการแพ้ยานะครับ การแพ้ยาคืออะไรนะครับการแพ้ยาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับที่มาต่อต้านกับยาที่เรารับประทานเข้าไปนั่นเองนะครับ การแพ้ยานะครับเราดูเบื้องต้นอย่างไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยหลังจากที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ ตามที่ <coughs> เราจะมีหลังจากรับประทานเข้าไปนะครับเราก็ มีในเรื่องของผื่นหรือว่าลมพิษขึ้นนะครับอาจจะเป็นเฉพาะที่หรือว่าเป็นทั้งตัวก็ได้นะครับอย่างที่2คือหายใจไม่สะดวกแน่นหน้าอกนะครับ แล้วก็ตาบวมปากบวมได้บ้างนะครับซึ่งหากเกิด ในเรื่องของหายใจไม่สะดวกแน่นหน้าอกตาบวมปากบวมเนี่ย ผมแนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์และให้รีบไปพบแพทย์เลยนะครับเพราะว่า อาจจะมีในเรื่องของมันถือว่าเป็นอาการที่ค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะรีบไปพบแพทย์ไม่อย่างนั้นจะมีอันตรายถึงเสียชีวิตได้นะครับ ต่อมานะครับถ้าหากว่าเรารีบไปพบแพทย์แล้วเนี่ยเราควรที่จะ อันนี้คือในเรื่องของบัตรแพ้ยานะครับหลังจากที่เรา แน่ชัดแล้วว่าเราแพ้ยาตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีการออกบัตรแพ้ยาออกมาให้นะครับซึ่งบัตรแพ้ยาเนี่ยในลักษณะของบัตรแพ้ยาจะมีอะไรบ้างใช่ไหมครับก็จะมีการเขียนชื่อยานะครับจะมีทั้งตัวที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ภาษาไทยที่ไว้สำหรับการอ่านนะครับยกตัวอย่างเช่นแพ้ไอบูโปรเฟนนะครับก็จะมีเขียนภาษาไทย เขียนเป็นลักษณะคำอ่านของตัวยานะครับแพ้อาการไม่พึงประสงค์หรือว่าลักษณะการแพ้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับเช่น มีอาการเปลือกตาบวมทั้งสองข้างมีอาการคันร่วมนะครับ ผลการประเมินนะครับผลการประเมินในที่นี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของความน่าเชื่อถือหรือว่า ความน่าเชื่อถือของการแพ้ยานะครับจะมี1 2 3นะครับ ถ้าเลข1เนี่ยคือใช่แน่นอนถ้าเลข2เนี่ยคือน่าจะใช่แล้วก็เลขที่3เนี่ยอาจจะใช่นะครับซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยว ทางเภสัชกรเนี่ยก็จะประเมินแล้วก็ใส่ตัวเลขเพื่อที่ว่าส่งต่อเพื่อที่ว่าการส่งต่อข้อมูลเนี่ยเราจะได้ทราบว่ามีการแพ้ยา ที่มี ในเรื่องของผลการประเมินระดับไหนนะครับและที่สำคัญก็คือหน่วยงานที่รายงานนะครับก็คือชื่อแล้วก็ที่สำคัญคือวันที่รายงานหรือวันที่เกิดเหตุนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่ามีการแพ้ในเรื่องของกลุ่มไอบูโปรเฟนเนี่ยมันก็จะควรที่จะ เว้นในเรื่องของการรับประทานยาในกลุ่ม NSAID นะครับหรือยาแก้ปวดไปนะครับเพราะว่ามันจะหากรับประทานยาในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีอาการแพ้เกิดขึ้นอีกนะครับ 3 สิ่งที่ควรทำนะครับ เกี่ยวกับการแพ้ยานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าหากว่า มีการแพ้ยานะครับ ก็แนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยจดจำชื่อสามัญนะครับคำว่าชื่อสามัญคืออะไรนะครับ ชื่อสามัญก็คือชื่อตัวยาจริงๆนะครับ ที่ใช้ในการรักษา หรือว่ามีผลต่อที่ใช้ในการรักษานะครับ ไม่ใช่เป็นชื่อทางการค้า ยกตัวอย่างเช่นซาร่า มีตัวยาสำคัญคือพาราเซตามอลใช่ไหมครับทิฟฟี่นะครับ มีตัวยาสำคัญคือพาราเซตามอลนะครับ ชื่อสามัญก็คือยาพาราเซตามอลนั่นเองนะครับ แล้วก็อาการที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเกิดอาการอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่2นะครับ สิ่งที่2ที่ควรทำก็คือการทดสอบกับผู้ป่วยว่าจำชื่อยาได้ไหมนะครับ สิ่งที่3ควรบอกญาติหรือว่าคนใกล้ชิด เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ย มาที่โรงพยาบาลนะครับอาจจะมานอน admit หรือว่าอะไรเงี้ยตอนในเรื่องของการตอนรับยาหรือว่ามารับยาแทนผู้ป่วยเนี่ยก็อาจจะไม่ทราบว่าผู้ป่วยแพ้หรือไม่แพ้ยานะครับ อันนี้เป็นการตรวจสอบซ้ำนะครับ หรือว่าถามซ้ำว่ามีเพื่อป้องกันในเรื่องของการแพ้ยานั่นเองนะครับ
สำหรับแผนการสอนที่7นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรื่องการใช้ยาในผู้สูงอายุนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆนะครับ ก็หวังว่าคนที่ นั่งเรียน e-learning นี้เนี่ยจะมีประโยชน์ในการนำไปใช้กับผู้สูงอายุที่บ้านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ